เจ็ด วิธีตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จาก เจ็ด เศรษฐีระดับโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านไปถือเป็นปีที่หนักหนาสาหัส มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาแบบทันตั้งตัวและไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ถือเป็นปัญหาใหญ่ และหลายคนคิดว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ที่ไหนได้แค่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิกฤตนี้ก็กลับมาอีกรอบ อะไรที่คิดว่าจะเริ่มดีจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่กลับต้องมาสะดุดอีกครั้ง เห็นแบบนี้หลายคนคิดหนักว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมีโอกาสไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจได้แค่ไหน เว็บไซต์ thaifranchisecenter ขอร่วมต่อสู้เพื่อผ่านสถานการณ์อันยากลำบากไปพร้อมกับทุกคน อันดับแรกเราต้องมาจัดกระบวนการคิดของตัวเอง ลองไปดูวิธีตั้งเป้าหมายของบรรดาเศรษฐีระดับโลกว่าเขาคิดกันอย่างไร เขาทำอย่างไร เขามีเป้าหมายอย่างไร จะได้นำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มากที่สุด หนึ่ง บิลเกต การเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการเรียนรู้จากความล้มเหลว บิลเกตไม่ชอบตั้งปณิธานในปีใหม่ แต่มักจะคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมามากกว่า และจากคิดทบทวนนี้ทำให้รู้ตัวเองว่าในปีที่ผ่านมาอะไรคือสิ่งที่ดี และอะไรคือสิ่งที่ยังต้องปรับปรุง เป้าหมายของบิลเกตในแต่ละปีไม่ได้มีอะไรมากมาย เขาแค่ตั้งใจและตั้งเป้าในเฉพาะบางสิ่งเท่านั้น และพยายามเดินหน้าไปตามเป้าหมายนั้น โดยอาศัยความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียน เพื่อให้ได้วิธีใหม่ที่ดีที่สุดไปให้ถึงเป้าหมายที่ไม่สำเร็จในปีที่ผ่านมา สอง เร ดาลิโอ ถ้าคุณไม่ได้นั่งทบทวนตัวเองและคิดว่าปีที่แล้วตัวเองโง่เขลาอย่างไรบ้าง ก็นับได้ว่าคุณไม่ได้เรียนรู้มากเท่าที่ควร เร ดาลิโอ เป็นผู้จัดการกองทุน เฮดฟันระดับมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน และเป็นผู้ใจบุญ ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของกองทุนป้องกันความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งที่เร ดาลิโอมองเห็นคือคนส่วนใหญ่กลัวที่จะทิ้งทางเลือกหนึ่งเพื่อไปหาอีกทางเลือกอื่นที่ดีกว่า คนส่วนมากจึงเลือกทำหลายเป้าหมายแทนที่จะโฟกัสไปเป้าหมายใดๆที่สำคัญที่สุด คำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจของเร ดาลิโอคือการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ก็เท่ากับจะขยายกรอบความสามารถของเราให้ใหญ่ตามไปด้วย สาม แจ็ค หม่า ผู้คนไม่ได้ขาดแคลนเงิน แต่ขาดแคลนความพยายาม ถึงขั้นยอมตายเพื่อความฝันมากกว่า ข้อคิดจากแจ็คหม่าถือว่าน่าสนใจ สิ่งที่แจ็คหม่าแนะนำคือ ให้เราลองสำรวจตัวเองว่า ตอนนี้เรามีอะไรอยู่แล้ว เราต้องการอะไรเพิ่ม เราต้องเลิกนิสัยหรือพฤติกรรมอะไรเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น นักธุรกิจหน้าใหม่หลายคนที่ไปไม่รอดจากการทำธุรกิจ เพราะคนเหล่านี้ไม่สามารถโฟกัสส่วนสำคัญของการดำเนินธุรกิจได้อย่างเพียงพอความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอะไร เราก็ควรทุ่มเท จนกว่าจะประสบความสำเร็จ และจงอย่าคิดวางแผนให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหนึ่งปีข้างหน้า แต่จะต้องวางแผนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในอีกสิบปีข้างหน้าด้วย สี่ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ผมรู้เสมอว่าผมจะรวย และผมไม่เคยสงสัยในเป้าหมายของตัวเองเลยสักครั้ง เจ้าพ่อการเงินอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ให้ความสำคัญกับเป้าหมายเพียงไม่กี่อย่าง เพราะต่อให้คนเรามีความปรารถนาในหลายอย่าง แต่เอาเข้าจริงๆ เราจะสามารถทำได้ไม่กี่อย่าง วิธีการที่ให้ลอง list ความต้องการเหล่านี้มาทั้งหมด และเลือกเป้าหมายที่คิดว่าสำคัญที่สุดออกมาแค่ห้าข้อ และเดินหน้าไปสู่เป้าหมายทั้งห้าข้อนั้นก็พอ ซึ่งต้องอาศัยแรงกาย แรงใจ และทุ่มเทสู่เป้าหมายที่ตั้งใจให้เต็มที่ ห้า อีลอน มัสก์ การล้มเหลวเป็นแค่ทางเลือก ถ้าไม่ล้มเหลวแปลว่ายังไม่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆมากพอ การตั้งเป้าหมายของอีลอน มัสก์เหมือนคำกล่าวหนึ่งที่ว่าคนที่ไม่เคยเจ็บคือคนที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อน คนทุกคนกว่าจะถึงความสำเร็จย่อมต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านจุดที่แย่ จุดที่เสียใจ แต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ยืนยันว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้า หากมัวแต่กลัวความล้มเหลว กลัวว่าจะทำไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็ได้แต่กลัว และไม่ก้าวไปข้างหน้า สุดท้ายก็ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะก้าว เพราะถ้าเจ็บตัวในระหว่างที่ก้าวไปข้างหน้า ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าการกลัวอยู่ที่เดิม หก สตีฟ จ็อบส์ การเป็นคนรวยที่สุดในโลกไม่สำคัญสำหรับผม แต่การเข้านอนและสามารถพูดได้เลยว่า ตัวเองได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกต่างหากที่สำคัญมากกว่า เป้าหมายของสตีฟ จ็อบส์ค่อนข้างชัดเจนว่าคือการเปลี่ยนโลก จุดเด่นของสตีฟ จ็อบส์คือการตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว โดยสตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า เป้าหมายระยะยาวจะช่วยกำหนดทิศทางชีวิตให้ชัดเจน ส่วนเป้าหมายระยะสั้นจะช่วยให้เราโฟกัสและไม่หลุดจากเป้าหมายที่ใหญ่กว่า คำว่าเงินทองอาจเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ แต่การจะได้เงินทองเหล่านั้นมา ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราไม่คิดอะไร ไม่มีไอเดียอะไร เงินทองที่เราอยากมีก็เป็นไปได้ยาก ดังนั้นก่อนคิดจะมีเงิน ต้องมีไอเดียที่ดีก่อนเสมอ เจ็ด ริชาร์ด แบรนสัน ถ้าคุณตั้งเป้าหมายรายวันและทำได้สำเร็จทุกวัน คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง และมีพลังทำเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิม ริชาร์ด แบรนสัน เป็นคนที่น่าสนใจ เพราะเขาเป็นคนที่คิดนอกกรอบได้เก่งมาก และมักจะจดไอเดียสร้างสรรค์ไว้เสมอ ซึ่งสอดคล้องกับการวิจัยที่ระบุว่า การจดจะช่วยให้เรามีแนวโน้มสำเร็จตามเป้าหมายมากขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และการเล่าเป้าหมายให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวฟัง ก็จะช่วยให้เรามุ่งมั่นทำเป้าหมายนั้นมากขึ้นทั้งนี้เราจะสังเกตได้ว่าจุดหนึ่งที่เหมือนกันของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จุดอ่อนของคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จคือ ตั้งเป้าหมายไม่เป็น มีแต่ความอยาก มีแต่ความต้องการ เช่น อยากเป็นคนรวย อยากเลื่อนตำแหน่ง อยากได้งานดีๆ แต่เพียงแค่ความอยากก็ไม่อาจทำให้เป็นจริงได้ เราต้องลงมือทำและลงมือทำ อย่างเต็มที่ ตั้งใจ และทุ่มเท เดินหน้าสุดกำลังเพื่อไล่ตามความฝัน ทำให้ความอยากกลายเป็นความจริง การเติมเชื้อไฟให้ใจลุกขึ้นสู้ก็เป็นสิ่งสำคัญ คนส่วนใหญ่จะฮึกเหิมแค่ชั่วครู่ เหมือนไฟไหม้ฟาง ใกล้ๆต้นปีก็จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากดีขึ้น อยากทำแบบนั้น อยากทำแบบนี้ พอผ่านไปสักระยะก็เข้ารูปแบบเดิม และสุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ผ่านไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะใกล้ปีใหม่หรือปีหน้า ก็กลับมามีแรงใจแรงกายใหม่ วนเวียนกันไปแบบนี้ ซึ่งคงจะดีกว่าถ้าเราเลิกความคิดอ่อนแอเหล่านั้น และตั้งใจทำจริงๆ เริ่มตั้งแต่ปีนี้ไม่ต้องรอปีหน้าปีไหน ความสำเร็จที่ต้องการมันต้องมาหาเราอย่างแน่นอน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ